เดียนไม่ได้ตั้งใจจะต้องตามไปดูหรอกค่ะเดียนรู้ เดียนนั่งทำงานกับสื่อมาตั้งนานทำไมเดียนจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเดียนตอนนี้ ยังไม่อยากออกความเห็นใดๆเลย ไม่โทษด้วย ว่ามันเป็นเพราะอีประกาศแผ่นเดียวเท่านั้นเองว่าเดียนป่วย นั่นแหละค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้น เดียนบอกแล้วว่าเดียนจะอดทนเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดียนก็ยังคงคิดแบบนี้อยู่แต่วันนี้เดียนจะมากราบรบกวนทุกๆคนนะคะ ขอความกรุณาอย่าตัดต่อคลิปอย่าเอาเดียนไปใส่ประกอบฉากเพื่อให้คนเข้ามาดูในเพจคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นนักการเมืองนะ มีคนนับหน้าถือตาเยอะนะ ไปออกความเห็นเกี่ยวกับเดียนน่ะ ได้เอ่ยชื่อไหม ผิด ไอ้ที่พูดน่ะไม่ถูกเลยสักอย่างเดียวเดียนก็นั่งคนส่งมาให้ ขอโทษนะร้อยวันพันปีเดียนก็ไม่เคยไปตามอะค่ะแต่ที่พอเดียนเห็นน่ะ ทำไมเขาออกความเห็นอย่างนี้อะ มันไม่ใช่อ่ะ เดียนจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับคดีคนอื่นเขาเดียนทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ เดียนจะสัมภาษณ์แรงแค่ไหนก็ตาม เดียนไม่เคยมีศัตรู คนที่สังคมเกลียดมากมายก่ายกอง เขาก็คุยกับเดียนได้ เดียนไม่เคยมีปัญหากับการสื่อสารกับใครจริงๆและเดียนก็ไม่เคยเรียกใครมาฆ่าที่โต๊ะเวลาคุยเดียนไม่เคยทำ ออกความเห็นออกค่ะ แต่ออกความเห็นในส่วนของการที่เป็นความถูกต้อง เขาจะทำตามหรือไม่ทำตามเรื่องของเขา สังคมเป็นคนตัดสินค่ะเดียนจะไม่ทำเดียนจะไม่เข้าข้างใครแต่วันนี้เดียนต้องขอรบกวนและบอกกับทุกๆคนนะคะว่า เดียนขอความกรุณาเถอะค่ะ ท่านที่ชอบทำคลิป หรือคนที่รักเดียนน่ะ ห่วงใยเดียนพูดไปเลยค่ะห่วงนะคะสู้ๆนะคะยังไงอะไรเดียนได้หมดค่ะ แต่อย่าเอาเดียนไปประกอบคดีโน้นคดีนี้เดียนไปสัมภาษณ์อย่างนี้อย่างนั้นไปขุดเอาคลิปเก่าๆมา ใครทำอ่ะ เดียนไม่ได้ทำรายการนานมากไม่ต้องไปขุดคลิปรายการอื่นมาเลยเดียนไม่ปรารถนาใดๆแล้วเดียนขออยู่เงียบๆขออยู่สบายๆแล้วนั่งขายขนมที่เพจของเดียน อย่าเอาเดียนไปยุ่งกับคนอื่นเขาเลยค่ะ โอ้ยตายเศร้าใจจริงๆบางเพจนะคะ เป็นตุเป็นตะ เหมือนมันนอนอยู่ใต้เตียงฉันน่ะคิดละกัน ไอ้ที่วิเคราะห์ไอ้ที่ออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเดียนน่ะ ผิดทั้งนั้น แล้วขอโทษนะคะสังคมไม่ทราบอ่ะบางคนก็เข้าไปดูอ่ะเขาคิดว่าเป็นตามนั้นอ่ะเขาแสดงความเห็นอกเห็นใจไปหมด แล้วเขาก็กดติดตามคุณโอ้ยตายแล้วดีกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เรียนบอกนะคะเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียจะดูอะไรต้องระมัดระวังนะ มันไม่ได้จริงไปหมดทุกอย่างนะคะ คราวนี้ เรื่องเกิดกับชีวิตของเดียนเดียนเข้าใจหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นและเดียนรู้เลยว่าต่อไปนี้วิถีชีวิตของคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนั้นมันไม่ได้อยู่ได้ง่ายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องที่คุณเห็นคลิกมาเจออย่าคิดว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นมีหน้ามีตาในสังคมมีบุญบารมีทำงานในส่วนการเมืองก็ยังพูดอะไรโกหกพกลม เต้าข่าวไม่น่าเชื่อถือ นี่แหละค่ะอีผู้ใหญ่ที่มันไม่เป็นผู้ใหญ่ เดนก็อยากจะรู้แล้วเกินนะไอ้นั่งพูดผิดโกหกพกลมตลดตะแหลออกสื่อเหมือนประหนึ่งว่าตัวเองรู้ดีไปซะสารพัด มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ เดนขอความกรุณาหยุดเถอะค่ะอย่าทำตัวแบบนี้เลย ไม่มีราคาค่ะ เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยไม่ผ่านสมองค่ะไม่มีราคาค่ะเดนบอกเลย อย่าให้ถึงขั้นนะคะถ้าเดนเสียหายมากกว่านี้เดนจะเอาคลิปทีละคลิปทีละคลิปที่ไม่เป็นความจริง เดนจะเอามานั่งแล้วขึ้นทีละจอทีละจอเลย เดนไม่ทำอะค่ะตอนนี้เพราะอะไรเดนไม่อยากมีศัตรูเดนอยากอยู่อย่างสงบคนเราทำผิดได้ทุกคนเดนมีสิ่งเดียวที่เดนให้ได้โดยที่เดนไม่ต้องลงทุนเลยทั้งที่เดนแก่กว่าอีที่วิพากษ์วิจารณ์เดนน่ะ คือการให้โอกาส เดนให้โอกาสค่ะเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นมันผิด แล้วคุณรู้ไหมว่าการกระทำของคุณในฐานะที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณไปวิพากษ์วิจารณ์ฉันนะจับแพะชนแกะเอาเดียนไปใส่กระโถนนะผู้ยี่ผู้ยำสารพัดเรื่องไปหมดเนี่ย สังคมจะจดจำนะว่าคุณเป็นคนโกหกพกลม เดียนเสียค่ะ เดียนบอกคุณเลยว่าเสียคุณคิดดูสิคะคนจำนวนหนึ่งเขามองเดียนว่าเดียนตายตายเดียนข่าวนี้เดียนเป็นข่าวกระชอนมาก เกิดอะไรขึ้นกับตัวเดียนเนี่ยเดียนไปเกี่ยวข้องคดีนี้เดียนไปคุยกับหมอดูคนนี้เพราะเดียนไปถามแบบนี้ เยอะมากค่ะคุณเยอะมากมาก ทั้งที่มันไม่ได้เป็นความจริง ต่อให้เป็นความจริงหรือเปล่าก็ต้องรอฟังจากปากเดียนเองไหมคะต้นเรื่อง แต่คุณไปใส่ซะเต็มไปหมดแบบนั้น คำถามต่อไปก็คือถ้าเดียนมีแต่เรื่องพันอย่างเงี้ย วันหนึ่งเดียนจะไปทำมาหากินยังไงคะ แค่บอกว่าป่วยอะพรีเซนเตอร์ยังจะหลุดเลย แล้วนี่ยังไปเกี่ยวข้องกับคดีอีกโอ้ยกูก็ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดกูไม่ต้องทำมาหาแดกแล้ว หยุดนะถ้าไม่หยุดแล้วก็ ฉันเอาเรื่องนะ ฉันก็มีปรึกษาแล้วนะว่าความเสียหายของฉันที่เกิดขึ้นฉันสามารถเรียกร้องหรือปกป้องตัวเองได้อย่างไรบ้าง ฉันไม่เคยค้าความนะคะฉันไม่เคยคิดว่าอีกคลิปนี้ฉันต้องได้กี่บาทฉันไม่ใช่คนสันดานแบบนั้น แต่คุณต้องหยุดสันดานว่าฉันก่อน หยุดนะคะหยุด หยุดที่จะเอาฉันไปโยงโน่นโยงนี่อย่างไร้สาระ ไปเต้าข่าวมีเหตุผลอะไรฉันรู้นะบางทีแกล้งด่าฉันกับเรื่องนี้เอาฉันไปใส่เรื่องนี้เรื่องนั้นตัวเองจะทำอะไร ปกป้องตัวเองเรื่องอะไร โน้มน้าวสังคมให้เข้าใจตามคุณเพราะคุณทำอะไร คุณกำลังชวนคนให้เข้าใจไปทางนี้แต่ตัวคุณเองมีความผิดตรงไหน คุณกำลังเอาสังคมเอากรณีของฉันไปล้างแค้นความเป็นส่วนตัวของคุณ ในด้านกฎหมายกับคนอื่นหรือเปล่า อย่าหยุดนะอย่ามาเอาฉันไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือกับใครนะคะเดียนไม่ชอบค่ะ เดียนขอพูดก่อนนะคะว่าขอให้หยุดอย่าเอาเดียนไปทำแบบนี้อีกเดียนขออยู่อย่างสงบสงบเดียนอยากเป็นแม่ค้านั่งขายขนม เดี๋ยววันดีคืนดีเดียนสบายใจเดียนอาจจะกลับมาสร้างความสุข เดียนอาจจะมาทำรายการดีๆและมีคุณภาพเดียนอยากได้รายการที่แบบค่อยเป็นค่อยไป เดียนอยากทำในสิ่งซึ่งสบายใจค่ะ แต่เดียนก็คิดว่าวันหนึ่งเดียนต้องได้ แต่วันนี้เดียนขอพักแต่สิ่งที่เดียนกำลังหยุดคนอื่นไม่ได้หยุด เดียนหยุดเดียนไม่ได้ออกมาตอบโต้ใดๆเลยไม่ได้หมายความว่าเดียนงี่เง่าแล้วโง่นั่งให้คนอื่นเอาเดียนไปเป็นเครื่องมือด่าโน่นด่านี่เดียนขอให้คุณหยุดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นใหญ่เป็นโตเดียนมีความรู้สึกว่าชื่อเสียงศักดิ์ศรีโอกาสความมีหน้ามีตาในสังคมมันไม่ได้ช่วยให้คุณเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมเลยนะคะโกหกตอแหลออกสื่อไปได้วันหนึ่งวันหนึ่งโดยเอาเดียนไปเป็นเครื่องมือเดียนขอให้หยุดนะคะเดียนไม่เอ่ยชื่อค่ะ ถ้าเดียนเอ่ยขึ้นมาแล้วก็ คนที่ทำรู้นะคะว่าเขาไม่ควรทำอีก ค่ะ แก่นะคะ แก่ก็ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยนะคะ เดียนไม่ได้อยู่บ้านคนชราค่ะเดียนอยู่กรุงเทพค่ะ อายุ70ของเดียนเดียนนั่งไลฟ์สดคนดูขนาดนี้เดียนทำงานได้สารพัด เดียนเป็นคนไม่เคยพูดจาเหลวไหลและไม่เคยเอาเรื่องต่อคนอื่นมาตอแหล และเอาหาประโยชน์ใส่ตัว <coughs> ไม่ เดียนบอกเลยเดียนเป็นคนไม่ทำ เดียนอยากแก่อย่างมีคุณค่าค่ะถึงจะตายจากโลกนี้ไปก็ไม่ได้ตายด้วยการสร้างความผิดบาปโกหกพกลมให้คนก็ไปลือชื่อว่าอีนี่ตอแหลแก่แล้วยังตอแหล แต่คนบางคนนะอายุก็เยอะแล้วนะ เดียนขอเตือนนะคะ พูดจาอะไรระวังค่ะ เพราะว่าอะไรไหมสิ่งที่คุณพูดอะ ในแง่กฎหมายเขามีนะคะ Digital Footprint คุณพูดอะไรไปคะมันเป็นหลักฐานอยู่ในโซเชียลนะคะ ขอโทษนะถ้าวันนี้เดียนไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บเนี่ย บางคนเขาแสดงความห่วงใยเขาพูดจากสิ่งที่เดียนพูดเขาครบถ้วนเขาออกความเห็นเป็นส่วนตัวของเขาเดียนไม่ว่า แต่บางคนวิพากษ์วิจารณ์แล้วรู้ดีว่าเดียนเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวคนเข้าใจว่าเดียนเป็นอย่างนั้นคนละเรื่องนะ ถ้าคนออกความเห็น เดียนคิดว่าอาจารย์เขาน่าจะเป็นอย่างนี้เดียนจะไม่ว่าเขา เขามีสิทธิ์ แต่ถ้าบอกว่าอาจารย์เป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยรู้เลยนะอาจารย์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ต้องโดนแบบนี้มาอย่างนั้นอย่างนี้ ใครบอก มึงไปเอามาจากไหนอะ เดียนขอความกรุณานะคะควรจะหยุดได้แล้วอย่าทำอย่างนี้กับดิฉันอีกเป็นอันขาด เดียนไม่เคยทำบาปทำกรรมสร้างเวรสร้างกรรมให้กับใคร ก็เดียนบอกเลยนะคะถ้าเดียนจะฉวยโอกาสในวันนี้เดียนไลฟ์ทุกวัน เดียนขายของทุกวันคนต้องติดเดียนพรุ่งนี้นะเอาคลิปไปลงเต็มไปหมดเลยเดียนสนุกค่ะแต่เดียนไม่ใช่เดียนสงบมาทุกๆวันเลยมีเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วที่เดียนพูด <coughs> แต่เดียนก็หยุดแล้วเดียนนั่งขายขนมทั้งวัน เดียนขายขนมแต่ในขณะที่เลื่อนไปนะไม่ว่าจะเป็นในแอปไหนก็ตามนะปุ๊บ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  อาจารย์ยิ่งศักดิ์โดนแบบนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์โดนแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ และที่สะเทือนใจเดียนที่สุดเลยก็คือมีนักการเมือง คุยเก่งนัก พูดอะไรไม่เห็นจะจริงเลย เรื่องที่เขาพูดแต่มันไม่จริง นี่คนพูดจริงอยู่ตรงนี้ ไม่พูด เป็นสิทธิส่วนบุคคล แก่แล้วมีสมองพอที่จะรู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด บางเหตุผลมีความเป็นส่วนตัวไม่พูดก็ไม่เสียหายพูดไปอาจจะเสียหายทนได้ไหมเก็บได้ไม่เป็นไรไม่พูดดีกว่า ชั่งน้ำหนักสิคะ เสียงที่ออกมาจากปากมันควรผ่านสมอง ไม่ใช่พูดออกไปปากพล่อยๆมันเหมือนหมาเห่าฉันไม่ใช่ฉันคิดก่อนที่ฉันจะพูดและฉันจะทำอะไรฉันต้องไตร่ตรองว่าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่าทำแบบนี้ค่ะ ใครอ่ะจะคุยกับฉัน ใครคะเดี๋ยวขอกดก่อน เดี๋ยวนะคะเดียนไม่แน่ใจว่าเดียนจะคุยสองช่องเป็นไหมนะคะคุณว่าเดียนคุยกับคนอื่นด้วยดีไหมคะ คงมีคนอยากออกความคิดเห็นกับเดียนนะคะ ใครอ่ะ อุ้ย เยอะเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเดียนพยายามอุ้ยเดียนมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวนะคะเดียนขออนุญาต ไล่นิดหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ ใครอ่ะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวโอ้ยตายแล้วเดียนว่าเดียนทำเป็นไปประมาณเดียนจะทำไม่เป็นละ มีคนขออะไรนะคะ เลือกก่อนค่ะใช่ค่ะเดียนเลือกค่ะ โอ้ยอย่าถามเลยค่ะวิธีทอดไข่ตอนนี้นี่กำลังเดือดนะคะเอาไข่วางบนหัวก็